สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เบลชลอคอลลาเจนสั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก หก สี่ เก้า เคาะสนิมปัดฝุ่นจับไมค์ครวญเพลงลูกทุ่งอีกครั้งค่ะสำหรับเซ็กซี่ตัวแม่ลูกตาลชโลมจิตกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าหลัวซิงเกิลนี้มีที่มาที่ไปยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะเพลงใหม่ลูกตาลนะคะ ชื่อว่าเพลงหลัวค่ะ หลัวก็คือว่าหลัวนั่นแหละค่ะ <laughs> จากลูกตาลชโลมจิตของค่ายเพลินเพลินเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เป็นเพลงที่แบบสนุกสนุกน่ารักน่ารักสำหรับสาวๆทุกคนนี่คือต้องฟังเลยค่ะ ก็ที่มาที่ไปคือว่าสาวๆเนี่ยเวลาที่เราเดินไปตามถนนนะก็จะเจอผู้ชายหล่อๆใช่ไหมแต่เราก็แอบไปมองเขาอะเพราะฉะนั้นอะเวลามองต้องมองให้ดีว่าผู้ชายคนนั้นนะเขาไม่ได้มีแฟนแล้วไม่ได้เป็นหลัวของใครอันนี้คือที่มาของเพลงนี้อะค่ะเอ๊ะบอกนั่นหลัวใครวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ลูกตาลไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่งมาค่อนข้างนานต้องเคาะสนิมไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเคยร้องมาก่อนเป็นสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ก็ฝึกร้องฝึกฝึกร้องนะคะ แล้วก็เตรียมตัวในห้องอัดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะเป็นเพลงสนุกสนุกง่ายๆ เต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนเซปต์นี้คือไปคุยกับโปรดิวเซอร์คุณ Hangover ก็คือได้คอนเซปต์เพลงว่าพี่อะอยากมีหลัว <laughs> แล้วก็
สั้นๆอยากมีหลัว
พี่อยากมีหลัว เวลาเจอผู้ชายที่ไหนอะก็ชอบมีเมียทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอื้อหืออยากเมื่อไหร่จะได้มีหลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า
ก็คือผู้หญิงอะเวลามองใครก็ส่วนมากผู้หญิงเห็นผู้ชายครั้งแรก เอ๊ะแฟนใครนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราร้องทุกแนว
ค่ะ
แต่ที่ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆคือลูกทุ่ง เพราะคุณพ่อเป็นนักจัดรายการวิทยุเพลงลูกทุ่งชื่อคุณพ่อถนอมจันเกตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ฟังฟังฟังมาร้องก็ร้องได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอาจจะต้องฝึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรามาฟังแล้วก็เฮ้ยใช่เลยเราชอบชอบอะไรแบบนี้ก็เลยทำนี่แหละทำเพลงเองด้วยอะไรด้วย
เองเลย
เพื่อที่จะแบบว่าอยากทำก็เพลินเพลินเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เป็นค่ายน้องใหม่นะคะ พี่ลูกตาลก็มีส่วนทำด้วยนะคะ ที่จะเป็นเพลงพวกลูกทุ่งอินดี้อะไรต่างๆนะคะ ก็เปิดรับก็มีศิลปินอยู่แค่สามคน มีลูกตาลแล้วก็มีน้องเอมี่อมรดา แล้วก็มี คุณโยอีกคนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เราก็เพิ่งจะเริ่มไม่กี่เดือนเองค่ะ ฝากติดตามผลงานนะคะ เพลงหลัวนะคะ ทางช่อง YouTube ของเพลินเพลินเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ สะกดง่ายๆก็ search คำว่าหลัวก็ได้ ลูกตาลชโลมจิตก็ได้ หรือจะเข้าไปที่ช่องเพลินเพลินเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ได้นะคะ ก็จะได้รับฟังเพลงหลัวตอนนี้เป็น Lyrics Music Video นะคะสำหรับ Music ตัวเต็มก็เร็วๆนี้เดือนเมษายนนี้ค่ะ
ไปค่ะไปชมไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะรับประกันความแซ่บแบบร้อนละอุทะลุซัมเมอร์นี้แน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย